นี้ สุดปังพลังมูของเรานะครับ จะไปที่ไหน
วัดคีรีธรรม
วัดถ้ำ
อ๋อวัดถ้ำคีรีธรรม
คีรี จังหวัดกาญจนบุรี
เอ๊ะกาญจนบุรีนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs>
<laughs>
แล้วก็ไปอะไรนะ วัดถ้ำเสือใช่ปะที่อยากจะไปที่ที่สองเดี๋ยวก็
ใช่
ไปดูก่อนว่าจะได้ไปกี่ที่
ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ไปวัดหรือเปล่า หรือไม่อาจจะเป็นการ
อาจจะเป็นอะไรนะ วัด
ลาประคองธรรม
อะไรนะ <laughs> วัดลาดประคองธรรมหรือวัดคงคา หรือวัดสร้อยทองก็ได้
<laughs>
<laughs> ไปดูกันก่อน
ไม่ เราต้องไป
เราต้องไปให้ถึงกาญจนบุรี
ลุย
ลุย
กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ อันนี้เรามาอยู่ร้านครัวบ้านไทรน้อยนะครับครั้งที่2
ใช่ ติดใจครั้งที่แล้วอ่ะ
<laughs> ติดใจอะไร
ติดใจคนที่มากินด้วย
<laughs> อายิโนะโมโตะ
เอ้ยไม่ใช่ผมร่วงพอดีอันนั้นอะ
<laughs> อ๋อไม่ใช่ นะครับ ก่อนเดินทางไปกาญจนบุรีเราต้องแวะมาหาอะไรรองท้องก่อนครับ
แกงส้ม
แกงอะไรนะ
แกงส้มชะอมกุ้ง
แกงส้มชมกุ้ง แล้วก็
แต่เรา
ยำวุ้นเส้นทะเล เดี๋ยวเรามารอดูอาหารกันดีกว่า อิ่มไหมครับ
อิ่มมาก
หลังจาก
เสียงยาวเลย
หนังท้ องตึงหนังตาก็จะหย่อน
<laughs> ใช่
เตรียมตัวแล้วเราก็เดินทางต่อ
ไปหาที่พักก่อนดีกว่า แล้วก็
B2 เจ้าประจำ
บีทูเจ้าประจำว่าจะสมัครเป็นสมาชิกแล้วเนี่ย
นะครับ
เอาไว้นอนไง
โอเค เดี๋ยวเราเดินทางต่อ
โอเคไป ไปคนขับพร้อมไหม
ถึงแล้วนะครับ วันนี้เรามาพักที่ K2 นะครับ ห้องจะเป็นไง เดี๋ยวเราไปดู และนี่คือบรรยากาศห้องนะครับสำหรับ พักนอนพักคืนเดียวแบบง่ายๆ
เราได้เช่าห้องสีม่วงนะคะ
พร้อมกับบรรยากาศ
<laughs> บรรยากาศแบบ
ลานจอดรถนะครับ สำหรับมา
แค่นอน
ใช่แค่นอน ห้องยังใหม่อยู่นะครับ
เขาเพิ่งเปิดใหม่ค่ะอุ้ยห้องน้ำกว้างอยู่นะ แต่ในสัดส่วนดี
โอเค
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนคะ
กำลังหาที่ไปอยู่ครับเดี๋ยวจะไป สะพานข้ามแม่น้ำแควก่อนแล้วก็จะไปหาอะไรกิน
สะพานข้ามแม่น้ำแคว
ยากินี่
มากันมากัน
เขาบอกว่ายากินิกุที่นี่อร่อยมากเลย
ต้องมากินถึงนี่เลยเหรอจริง
ใช่
มันใช่เหรอ
มันใช่มันใช่เลย
มันใช่เหรอ
มันใช่ที่สุด
เอาดีๆ
เรื่องจริง
เอาดีๆแม่
พรุ่งนี้จะเป็นทริป
<laughs>
สุดปังพลังมูทั้งวันนะครับ ถ้ามีเวลาเราก็จะไปแช่บ่อน้ำร้อนกัน
ได้
แต่ตอนนี้เลย
ได้ไหมแต่ตอนเนี้ย
กำลัง
ร้อนแบบไม่ต้องแช่บ่อเลยอะโอ้ my god
<laughs> ตอนนี้ลองไปดูก่อนว่ามันมีที่ไหนที่แบบ พอไปได้บ้าง เราไปสะพานข้ามแม่น้ำแควครับเราไปกัน ผมเคยไปหลายครั้งละแต่ยังไงก็ต้องไป
เพราะว่า
เพราะมันคือ signature ที่นี่ ถึงแล้วครับ เรามากิน อะไรวะ อิซากายะไกลถึงกาญจนบุรีเลยนะครับ
ใช่
เนื่องจาก
อันนี้คือร้านอิซากายะ
ใช่เป็นร้านอิซากายะ วันนี้วันที่2แล้วนะครับ เรากำลังเดินไปทางไปทำบุญกันแล้วนะครับ
ใช่ วันนี้เราจะทัวร์ทำบุญ
วันนี้จะเป็นทริปบุญ
จะได้กี่วัดเดี๋ยวมาดู
โอเค พร้อมเดินทางทำบุญกันแล้วนะครับ วันนี้ อันดับแรกเหมือนเดิม กองทัพต้องเดินด้วย
อ๋อ
เท้า
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อน แล้วก็จะ ไปทำบุญกันนะครับ
ใช่
มาดูว่าวันนี้จะไปได้กี่ที่
เที่ยวด้วยต้องป้องกันด้วย
ไป ถึงแล้วอันนี้ร้านอะไรครับ
ที่ร้านโกกุก
โกกุ๊ก
ใช่เขาบอกว่ามา ก็เป็นร้านแบบที่ต้องกินอะไรเงี้ย
อ๋อ
เป็นอาหารเช้า
โอเค เดี๋ยวเราไปดู
ต้องกินดิหิว
<laughs>
ดังมาก
ถึงแล้วนะครับ วัดถ้ำคีรีธรรมนะครับ ที่รัก
อืม ถึงแล้วร้อนมาก คนเยอะมากเหมือนเขาจะมีบวงสรวงอีกแล้วอะ
จริงเหรอ
เออหรือเปล่าหรือว่าไม่รู้บวงกันวันไหนหรือว่า
อ๋อไม่อันนี้เขาไห
ไหว้ปกติเหรอ
ว้บายสีใช่ เดี๋ยวเราไป
ยิ่งใหญ่มาก
เริ่มไหว้กันเลยดีกว่า
ไป
ตอนนี้เราอยู่ไหนจ๊ะ
อยู่ต้นจามจุรียักษ์
นะครับ อีกสถานที่ signature ไหนอะ
ตรงนี้เลย
นั่นเหรอ จริงเหรอ อืม <laughs>